แอดมินพาท่านผู้ชมมาที่บริเวณ ลานพญาศรีสัตตนคราชหรือว่าแลนด์มาร์คศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม นี่ก็คือบรรดาทีมงานของ ทีมนาคบูชาจากจังหวัดขอนแก่นร่วมสามสิบกว่าชีวิต นำเครื่องเซ่นสรวงชุดใหญ่มูลค่าห้าล้านบาท เพื่อเตรียมประกอบพิธี แก้บนในช่วงเวลา สิบแปดจุดศูนย์ น.ของวันนี้ก็คือ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่ในช่วงสายที่ผ่านมาแม่น้ำหนึ่งนะครับก็ โดนผู้การสืบภาคแปดก็คือ นำเจ้าที่ตำรวจ ชุดสืบสวนภาคสามบุกรวบแม่น้ำหนึ่งได้ นักใบหวยได้ที่จังหวัดนครราชสีมาก็ ไปตรวจค้น หลายสองจุดนะครับที่บริเวณ ของแม่น้ำหนึ่งที่ใบหวยก็ล่าสุดก็มีข่าวออกมานะครับว่าแม่น้ำหนึ่งโดนรวบเรียบร้อยก็เป็นความหวังของ คนจนสะเทือนคอหวยนักเสี่ยงโชคกันทั้งแผ่นดิน ตรงนี้เป็นเครื่องเซ่น ชุดใหญ่ที่ในวันนี้ ริต้าธิดานาคีพร้อมทีมงานลำแปดชีวิตรวมทั้งริต้าเป็นเก้าชีวิต พร้อมมีชาย แต่งตัวคล้ายกามเทพอีกสามคนจะมาประกอบพิธี ก็ เครื่องเซ่นที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ก็ นำทีมโดย ทีมนาคบูชาจากจังหวัดขอนแก่นจัดเตรียมเครื่องเซ่นสรวงนะครับ เพื่อ แก้บนให้คุณไพวันกลางศูนย์เนินซึ่งว่าจ้างทีมงานนาคบูชา มาลำแก้บนบวงสรวงหลังจากประสบความสำเร็จในธุรกิจส่วนตัว ซึ่งคุณไพวันนะครับ นักธุรกิจชาวจังหวัดจันทบุรีก่อนนี้ได้เคยว่าจ้างทีมงานมาบวงสรวงแล้วเมื่อต้นเดือน มกราคมที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จ ในธุรกิจส่วนตัว วันนี้ก็ หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ อธิษฐานจิต ก็มาแก้บนอีกรอบหลังจากประสบความสำเร็จในครั้งที่สอง นี่เป็นเครื่องเซ่นสรวงชุดใหญ่มูลค่า ครึ่งล้านหรือว่าห้าแสนบาท นอกจากนี้ก็ยังมี คุณ ต้นรักนะครับต้นรักสินเสียนเก้าหรือว่าคุณวุฒิไกร แสงแสนวัยสามสิบสองปีซึ่งเป็นแบ็กอัพเบื้องหลังการถ่ายละครธิดานาคี พร้อมกับพราหมณ์เอกวุฒิวุฒิกรซึ่งเคยนำพิธี ที่เขาขี้กูจังหวัด จันทบุรีจะมาทำพิธีในวันนี้ในเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ซึ่งท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้เวรลานองค์พ่อปู่พญานาคก็สามารถมารับชม พิธีศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้ได้ นี่เป็นบรรดาทีมงานของทีมงานของนาคะ บูชาของจังหวัดขอนแก่น สามสิบ กว่าชีวิต เตรียม พิธีเพื่อจะ มีพิธีใหญ่ครั้งนี้เดี๋ยวแอดมินให้ท่านผู้ชมดูภาพมุมกว้างก็มีประชาชน แวะมา ถ่ายภาพกับเครื่องเซ่นสรวงชุดใหญ่ชุดนี้ ครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับ คุณวุฒิไกรแสงแสนวัยสามสิบสองปีซึ่งเป็นผู้แต่งเพลง ลายเพลงองค์ปู่ศรีสัตว์ศรีสุโธแล้วก็เพลงปู่ศรีสัตว์นคราชเพลงปู่นคราชนครพนมนะครับเดี๋ยวขอเชิญคุณต้นรักสินเสียนเก้านะครับมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคุณต้นรักสินเสียนเก้านะครับหรือว่า
สวัสดีครับ
คุณวุฒิไกรนะครับเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังแล้วก็เป็นทีมงานของนาคบูชาครับเดี๋ยวเชิญคุณต้นรักทางนี้ครับอ่า สำหรับคุณต้นรักนะครับอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันแต่ว่าเอ่ยชื่อต้นรักสินเสียนเก้าก็จะรู้จักทันทีขออนุญาตเปิดแมสคุณต้นรักหน่อยครับ
ได้ครับ
นี่เป็นนักแต่งเพลงลายเพลงพญานาคนะครับอ่ะหน้าตาก็รูปหล่อกว่าแอดมินนิดนึงนะครับวันนี้มีพิธีอะไรครับคุณต้นรักสินเสียนเก้าครับ
วันนี้มีพิธีกรรมเอ่อบวงสรวงครับ จัดพิธีกรรมบวงสรวงถวายปู่ศรีสัตตนาคราชนะครับ
อือฮึ
โดยทีมงานนาคบูชาครับ เราร่วมกันกับเจ้าภาพนะครับ จัดถวาย องค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ
วันนี้มีฝนตกรินคิดว่าจะเป็นอุปสรรคในพิธีบวงสรวงที่ศักดิ์สิทธิ์วันนี้ไหมครับ
อ่าก็ทุกๆครั้งก็ก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เราก็จะเจอลักษณะนี้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็มีการป้องกันทุกๆอย่างครับ
ครับเห็นบอกว่าทีมงานนาคบูชาเคยมาจัดบวงสรวงให้นักธุรกิจชื่อดังของจังหวัดจันทบุรีท่านหนึ่งนะครับต้นเดือน
safe ทั้งหมดเลย
มกราคมเห็นบอกว่าประสบความสำเร็จเรื่องอะไรครับถึงมาบวงสรวงเป็นครั้งที่สองในวันนี้
ใช่ อ่า โบเอ่อประสบผลสำเร็จในธุรกิจนะครับ ธุรกิจของส่วนตัวของท่านนะครับ แล้วก็
อืม
ก็ขอปู่ได้ตามพรที่ได้ตามประสงค์นะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็เลยมาอีกรอบนะครับ มาจะถวายครับ
อ่า ครับขอบคุณคุณต้นรักสินเสียนเก้านะครับหรือว่าคุณวุฒิไกรแสงแสนวัยสามสิบสองปีผู้แต่งเพลงองค์ปู่ศรีสุโธแล้วก็เพลงศรีสัตว์นคราชแล้วก็ปู่ลายเพลงนคราชชื่อดังนอกจากนี้คุณต้นรักสินเสียนเก้ายังเป็น backup เบื้องหลังการถ่ายละครธิดานาคีนะครับขอบพระคุณมากครับที่ให้ข้อมูลกับแอดมินครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในช่วงฝนตกนะครับปล่อยๆตรงนี้ก็อย่างไรก็ตามทีมงานก็มีเครื่องป้องกันแล้วก็เครื่องอ่า ป้องกันโดยเฉพาะเรื่องแสงสีเสียงแล้วก็ไฟนะครับที่จัดเตรียมเวรริมฝั่งแม่น้ำโขงนี่เป็นชุดใหญ่จริงๆ การเตรียมงานครั้งนี้ก็ ตั้งแต่เช้าตรุษเช้าสายๆนะครับ นี่เป็นทีมงานสามสิบกว่าชีวิตนะครับ มาเตรียมบรรยากาศตรงนี้ก็มีฝนตกปล่อยๆขอบคุณท่านผู้ชมสองร้อยยี่สิบแปดท่าน อยากจะร่วมขอพรองค์พระปู่พญานาคหรือว่าอยากจะร่วมในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้ก็ในช่วงเย็นของวันนี้ก็คือวันที่ สิบสี่ มิถุนายนเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ช่วงใกล้พบค่ำพอดีก็บรรยากาศตรงนี้ก็มีฝนตกปล่อยๆนี่เป็นเครื่องเซ่นสรวงนะครับมีผลไม้เก้าชนิดน้ำเขียวน้ำแดงก็หมากพลู เป็นเครื่องเซ่นชุดใหญ่จริงๆที่ตั้งแต่แอดมิน เคยพบเห็นแล้วก็ไลฟ์สดมา นอกจากนี้ท่านผู้ชมยังจะได้พบกับริต้าธิดานาคีที่จะมารำบวงสรวงองค์พ่อปู่พญานาคร่วมกับทีมงาน นี่เป็นพานบายศรีพญานาคสูงประมาณสามเมตรนะครับ สูงตระหง่านจริงๆแล้วก็มี พานบายศรีคู่ขนานกัน ก็มีผลไม้รากไม้เก้าชนิดนะครับ มีสับปะรด แล้วก็แอปเปิ้ลกล้วย แล้วก็ผลไม้ต่างๆนานานะครับ ดูครับมาเป็นเครือเลยนะครับ สำหรับผลไม้ที่อยู่ตรงนี้เมื่อสักครู่แอดมินก็ได้คุยกับ คุณต้นรักสินเสียนเก้าหรือว่าคุณวุฒิไกรแสงแสนวัยสามสิบสองปีนะครับผู้แต่งเพลงซึ่งเดินทางมาจากทีมงานนาคบูชาจากจังหวัดขอนแก่น ซึ่งจัดบวงสรวงทั่วประเทศนะครับเป็นทีมงานใหญ่ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับกราบสาธุต่อองค์พ่อปู่พญานาคช่วงนี้ก็ฝนตกปรินฝนตกโปรยปลาย น้องๆทีมงานนาคบูชานะครับก็ นำ ดอกหมอกดอกไม้นะครับดอกรักนะครับมาปักตรงที่บริเวณจัดพิธีตรงนี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามท่านที่รับชมท่ามกลางฝนตกโปรยปลาย เดี๋ยวช่วงเย็นนะครับก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับแวะมา ร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกทีมงานนะครับบูชาน้องๆสามสิบชีวิตก็ไม่ย่อท้อ ยังคงทำงานอยู่ตรงนี้ ก็จะมี ถุงพลาสติกคลุมนะครับคลุมเครื่องเสียงแล้วก็คลุมระบบไฟมีการทดสอบระบบไฟ สำหรับน้องริต้า ธิดาพญานาคนะครับ ค่าตัวก็นอนๆประมาณหนึ่งแสนบาท ส่วนเครื่องเซ่นที่ท่านผู้ชมเห็นชุดใหญ่ไฟกระพริบอลังการนี้มีมูลค่าสูงถึงห้าแสนบาทนั่นคือครึ่งล้านนะครับ ก็เมื่อสักครู่ก็มีประชาชนที่มากราบไหว้องค์พ่อปู่พญานาคนะครับ หลังจากฝนตกไปปลายตรงนี้ก็เข้าหลบฝนกันจ้าละวันนะครับก็เป็นบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขงที่ในช่วงเย็นนะครับจะมีพิธีศักดิ์สิทธิ์ก็คือ รำบวงสรวงองค์พ่อปู่พญานาค หรือว่าพญาศรีสัตตนาคราช บริเวณริมฝั่งโขงตรงนี้ ท่านผู้ชมที่รับชมก็สามารถขอพรหน้าเพจ Facebook Live น็อตข่าวสดนิวได้นะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแม่ค้านะครับนี่เป็นชุด เกี่ยวกับใบสีนะครับที่ เจ้าภาพก็คือคุณไพวันกลางศูนย์เนินนะครับชาว จังหวัด ชลบุรีซึ่งเป็นเจ้าภาพว่าจ้างมา ทีมงานของนาคบูชามูลค่า ห้าแสน บาท ก็จะมาแก้บนหลังจาก คุณไพวัน ประสบความสำเร็จในธุรกิจแต่ยังไม่บอกว่าเป็นธุรกิจอะไรแต่ว่า ชุดเครื่องเซ่นอลังการชุดนี้ซึ่งมีมูลค่า ห้าแสน บาทก็น่าจะคาดคิดว่าคุณไพวัน เจ้าภาพ รายนี้ก็น่าจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นี่ก็เป็นบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็ฝนตกก็ นอกจากมาเล่นเฟซเล่นไลน์ก็ดูบรรยากาศที่ทีมงานนาคบูชาเนาะแต่งเครื่องเซ่นชุดใหญ่แล้วก็ยังผ่อนคลายไปด้วยบางท่านก็นำดอกไม้เนาะมา ช่วยทีมงาน อืม อ่ะเริ่มปิดนะครับ เลขเด็ดเลขดังวันนี้แม่น้ำหนึ่งดับวูบไปทันตานะครับวันที่สิบห้าก็คือวันพรุ่งนี้แม่น้ำหนึ่งจะไม่ได้มาใบ้หวยอีกเช่นเคยละหลังจากถูก ผู้การสืบภาคแปด บุกรวบนำเจ้าที่ตำรวจ ชุดสืบสวนภาคสามจังหวัดนครศรีมาบุกรวบแม่น้ำหนึ่งได้ที่จังหวัดนครราชสีมาก็นำตัวไปสอบสวน แต่ก็ได้แต่หวังว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้อลอตเตอรี่ซึ่งถูกกฎหมาย ก็อย่าไปเล่นหวยใต้ดินที่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าแม่น้ำหนึ่งก็ถูกเจ้าหน้าที่นำพยานหลักฐานเนาะ ไปรวบตัวที่บ้านพักจังหวัดนครราชสีมาสำหรับแฟนคลับแม่น้ำหนึ่งวันนี้ก็คงอ่ะฝนตกครับพ่อค้าแม่ค้า พากันเก็บลอตเตอรี่กันเจ้าละวันนะครับอืมดูดิครับ บริเวณ อ่าหน้าองค์พ่อปู่พญานาคแม่ค้าก็ <coughs> หอบ แผงลอตเตอรี่พากันหนีฝนที่ตกเปียกนะครับ ดูสิครับบรรยากาศก็ค่อนวุ่นวายนะครับ ฝน <laughs> ฝนแดดแปดสี่นะครับเหมือนจังหวัดระนองจังหวัดระนองตกทุกวันใช่ไหม ฝนฝนแดดแปดสี่อะไรใช่ไหมที่นี่นะครับเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะครับ <coughs> นู่นครับทีมงาน ที่เตรียมประรำพิธีเครื่องเซ่นมีทั้งชุดไฟชุดใหญ่ไฟกระพริบตรงนู้นก็นำเต็นท์มากลางตรงนี้ก็ อืมทำดอกไม้อยู่นะครับในพิธีกรรมครั้งนี้ เครื่องเซ่นก็เปียกปอนไปด้วยน้ำฝนนะครับแต่ว่าทีมงานก็นำร่มมากลางนี่ก็เป็นบรรยากาศ ผ่อนคลายที่เย็นๆในช่วงเย็นท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสก็แวะมาที่ลานพญานาคแลนด์มาร์คศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำโขง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมแลนด์มาร์คชื่อดังนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่นะครับก็หนีฝนกันเจ้าละวันนะฝนตกนะครับ
ฝนตกฝนตกแน่
ตกกี่รอบแล้วครับวันนี้แม่ค้า
สามรอบแล้วค่ะ
สามรอบฝนแดดแปดสี่อย่างนี้เป็นยังไงขายลอตเตอรี่ดีไหม
ไม่ดีเลยค่ะลูกค้าไม่มีจ้า
ไม่ดีเลยนะครับ ได้ข่าวแม่น้ำหนึ่งถูกรวบแล้วรู้สึกยังไงความหวังของคนจนแล้วก็ความหวังของนักใบหวยที่แบบว่ารอเลขแม่น้ำหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ
จ้าผิดหวัง
รู้ข่าวยังครับ
กันค่ะผิดหวังผิดหวังค่ะ
ใช่ไหม
จ้า
แม่น้ำหนึ่งนักใบหวยชื่อดังเนี่ย
จ้า
ก็ส่งผลสั่นสะเทือน
จ้า
คอหวยไปทั่วประเทศเนาะอ่าน้องๆนะครับก็กินข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนตากฝนนะครับอืม นี่หิวมากนะครับกินท่ามกลางสายฝนเลยนะครับแม่ค้าลอตเตอรี่รายนี้ นู่นครับ หลบฝนกันจ้าละวันนะครับแอดมินก็มาขออนุญาตลืมหมฝนในแผงลอตเตอรี่ของพ่อค้าแม่ค้าที่มีมากกว่าเจ็ดสิบราย วันนี้คิดว่าจะขายดีไหมครับวันนี้ครับลอตเตอรี่
จ้าขายดีทุก
เพราะว่าแม่น้ำหนึ่งถูกรวบแล้วเนี่ยลอตเตอรี่ต้องขายดีแน่ๆถูกต้องไหม
จ้า
เพราะว่าเขาจะไม่หันไปซื้อหวยใต้ดินซึ่งผิดกฎหมายหันมาซื้อลอตเตอรี่จะถูกกฎหมายจริงไหมครับ
จ้าจ้า
จ้าอย่างเดียวนะครับไม่มีครับนะครับ
จ้าจ้าอย่างเดียว
จ้าอย่างเดียวนะถ้าครับนี่แม่บ้านโวยนะครับไม่หลวมมา
จ้า
สำหรับแม่น้ำหนึ่งถูกรวบนะครับเหลือแต่แม่น้ำสองนั่งซดข้าวปุ้นอยู่นี่ครับใช่แม่น้ำสองหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่นะครับต้องขออภัยด้วยครับไม่ใช่แม่น้ำสองครับแม่น้ำหนึ่งโดนเรียบร้อยนะครับรอบสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา ก็บรรดาทีมงานที่มาร่วม เตรียมร่วมพิธีกรรมครั้งนี้แล้วก็ทีมงานสามสิบชีวิตนะครับก็ มาหลบฝนตรงนี้ครับฝนตกนะแผงลอตเตอรี่ก็ ปิดอย่างนี้ครับกลัวลอตเตอรี่เปียกน้ำนะเดี๋ยวจะไม่เป็นราคานะใช่ไหมพ่อค้าลอตเตอรี่เปียกน้ำเป็นราคาไหมพ่อค้า
ครับถ้าถูกก็เป็นเหมือนเดิมครับ
ฮะ ถ้าถูกก็ได้เหมือนเดิมใช่ไหม
ครับผม
แล้วถ้าไม่ถูกอ่ะก็เหมือนเศษกระดาษ
ไม่ถูกก็ แก้ตัวใหม่งวดหน้า
แกตัวใหม่งวดหน้าอ่ามายืนตรงนี้มานี่อ่ะรู้ข่าวมานี่
มันจะเปียกครับ
อ่ะรู้ข่าวแม่น้ำหนึ่งโดนรวบแล้วรู้สึกยังไงในฐานะไอ้พ่อค้าลอตเตอรี่ที่ขายถูกกฎหมายเนี่ยอ่ะเพราะว่าแม่น้ำหนึ่งจะใบหวยให้กับพวกเว็บไซต์ชื่อดังเนี่ยอ่ะในความเห็นส่วนตัว
เฉย
เฉยๆขายขายลอตเตอรี่อย่างเดียว
ๆครับผม
ไหนแบดูที่มีเลขเด็ดอะไรงวดนี้อ่ะครับบอกท่านผู้ชมบอกแอดมินนะครับนี่ฝนก็หยุดตกกันนะครับ อ่ะ
จะถามผมเลยไม่ถูกสักงวด
เอาเลขเด็ดเลขดังคืออะไรอ่ะวันนี้ที่มีคนมาซื้อ เลขไหนลองชี้ดูสิพ่อค้า
งวดนี้เลยไม่มีแล้วครับ
ไม่มีเลขเด็ดเลขดังเพราะว่าแม่น้ำหนึ่งไม่ใบหวยใช่ไหม
ครับผม
เหลือแต่แม่น้ำสองที่อยู่ข้างหลังซดข้าวปุ้นน้ำงัวเอ้ยซดขนมจีนอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มซาแม่ค้าก็เริ่มกางแผงเรียบร้อยแล้วเนาะอืม ไม่รู้ว่าหลังจากแม่น้ำหนึ่งโดนรวบจะมีแม่น้ำสองแม่น้ำสามหรือเปล่าแอดมินก็ไม่รู้นะอ่าจริงไหมพ่อค้า
ครับผม
อ่าเช็ดอย่างเดียวพ่อค้าครับอย่างเดียวนะครับอืมถ้าพูดกับแม่บ้านครับนี่แม่แม่บ้านดีใจไหม
ไม่เคยพูดครับ
ไม่เคยพูดครับอ่ะก็ยังพูดครับอยู่อย่างเดียวอ่า
พูดกับแม่บ้านไม่พูดครับ
ไม่พูดครับมาครับอย่างเดียวไม่มีหลวมนะครับพ่อค้ารายนี้ <laughs> แม่ค้าหัวเราะไม่รู้แม่บ้านมาเปล่าแฟนมาเปล่า อ่ะนี่เหรอแม่บ้านเหรอเนี่ย รู้รู้ยังไงรู้สึกยังไงว่าสามีนี่พูดว่าครับเนี่ยอ่ะ ไม่มีหลวมเนี่ย กินขนมจีนแทบไม่อร่อยครับแม่ค้ารายนี้นะครับสามีบอกว่าครับอย่างเดียวพูดอะไรก็ครับครับไม่มีหลวมแม่อ่าส่วนคนเป็นแฟนก็ยิ้มต้อยๆนะครับโอ้สงสัยจะครับแน่นอนครับขาดหลวมครับฝนยังตกโปรยปลายอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันตรงนี้นี่คือบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงด้านซ้ายมือเป็นอ่าเมืองท่าแขวกแขวงคำม่วนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือว่าสปปลาวตรงนู้นนะครับบรรยากาศก็ชาวประมงออกหาปูหาปลาออกเรือช่วงนี้ก็ได้ปลากันเยอะ นี่ก็เป็นบรรยากาศบนเครื่องเซ่นมูลค่าครึ่งล้านนะครับที่จะมีการบวงสรวงในช่วง สิบแปดนาฬิกาวันนี้ ก็ท่านใดที่ว่างนะครับก็มาดูริต้าธิดาพญานาครำบวงสรวงองค์พ่อปู่พญานาคนะครับเพื่อแก้บนให้ คุณไพวันกลางสูงเนินนักธุรกิจชาวจังหวัดชลบุรีล่ำลาไปก่อนครับฝนตกแล้วครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากมากสองร้อยสี่สิบแปดท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับไปก่อนแล้วครับ